กลับมากับ Monster Paradise ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม ตอนสั่งอาหารให้ด้วย มันต้องใช้เวลาเท่าเดิม แปด วันเพื่อกลับมาเมืองปาฉีผ่านยานคริสตัลปีศาจ การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น ในวันที่สาม หลินฮวงสามารถอัปเกรดวิชาโจมตีพายุพยุหะของเขาเป็นขั้นสามได้ ห้าวันต่อมา เขาก็เอาแต่หมกตัวฝึกอยู่ในห้องของเขาสะสมชิ้นส่วนการ์ดได้มากกว่า สามร้อย ชิ้น ในทางกลับกันหลินชินอยู่ในห้องของเธอเพื่อเล่นเกมเจ้าแห่งปืนตลอด แปด วัน เธอติดเกมมาก ยานได้ลงจอดที่เมืองปาฉีตอนบ่ายสาม หลังจากที่พวกเขาลงจากยาน พวกเขาก็ไม่ได้อยู่ที่เมืองและขึ้นอินทรีเหล็กอเล็กซานเดรียไปยังเมืองหวู่หลินในทันที พวกเขาไม่ได้อยู่บ้านนานกว่า ยี่สิบ วัน เมื่อพวกเขาถึงบ้าน หลินฮวงก็ช่วยหลินชินทำความสะอาดบ้าน หลังจากที่ทำความสะอาดบ้านเสร็จอยู่สองชั่วโมง มันก็เป็นเวลาหกโมงเย็น และถึงเวลาสำหรับมื้อเย็นอีกครั้ง หลังจากมื้อเย็น หลินชินก็หมกตัวอยู่ในห้องของเธอเพื่อเล่นเกมเจ้าแห่งปืน ขณะที่หลินฮวงนั่งดูข่าวในห้องนั่งเล่น หลังจากที่ล้างจาน ข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ในเมืองเสี่ยวเชี่ยได้จบลงแล้ว มันเป็นเวลากว่าสัปดาห์แล้วตั้งแต่ที่เกิดเรื่องเหตุการณ์นั้นขึ้น ความจริงที่เกิดขึ้นกับเมืองเชี่ยกงจะไม่มีใครได้รู้ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ภายใต้ภายใต้เมืองโบราณสถานเชี่ยกงในเวลานี้ นอกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองเสี่ยวเชี่ยแล้วไม่มีข่าวใดในเขตเจ็ดที่น่าสนใจเลย อย่างไรก็ตามขณะที่เขาเปิดหน้าต่างเพจข่าวสารเขาก็สังเกตเห็นหนึ่งในหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุด เจียงยู่ นักล่าระดับทองลำดับที่สองได้เลื่อนขั้นเป็นระดับหลุดพ้นแล้ว เขาอ่านพาดหัวข่าว หลินฮวงเคยได้ยินเกี่ยวกับเจียงยู่มาก่อน แต่เขาก็ไม่ได้รู้จักเจียงยู่มากนัก ทั้งหมดที่เขารู้จักคือฉายาในเน็ต ซึ่งเขาเรียกกันว่าอันดับสองตลอดกาล มีนักล่าระดับทองทั้งสิ้น หนึ่งพัน คนบนบอร์ด พวกเขาส่วนใหญ่เป็นระดับทองขั้นสาม โดยปกติทุกคนที่มีชื่อบนบอร์ดล้วนมีโอกาสสูงที่จะเป็นผู้หลุดพ้น โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในร้อยอันดับแรก พวกเขาส่วนใหญ่จะไม่จมปลักกับอยู่กับที่นานนัก เมื่อพวกเขามาถึงระดับทองขั้นสาม พวกเขาจะอยู่ในขั้นนี้เพียงหนึ่งหรือสองปีเท่านั้น เนื่องจากมันง่ายที่จะสะสมพลังชีวิตตราบเท่าที่พวกเขาพบกับมอนสเตอร์ระดับหลุดพ้นที่คู่ควร และฆ่ามัน พวกเขาก็จะเลื่อนขั้น อย่างไรก็ตาม เรื่องราวของเจียงยู่นั้นแตกต่างออกไป เขาอยู่ในลำดับที่สองบนบอร์ดมานานถึงเจ็ดปี มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งที่หนึ่งอย่างเรื่อยๆ แต่เขาก็ยังคงอยู่ลำดับที่สอง นั่นคือที่มาของฉายาของเขา ผู้คนมากมายล้วนอยากรู้ว่าทำไมเขาถึงไม่เลื่อนขั้นเป็นระดับหลุดพ้น บางทีเจียงยู่อาจจะอยู่เพียงจะเป็นอยู่เพียงแค่คนเดียวที่สามารถตอบคำถามนี้ได้ แต่ตอนนี้เขาได้เป็นผู้ผู้หลุดพ้นแล้ว มันจึงเป็นหัวข้อที่ร้อนแรงที่สุดในเขตเจ็ด สื่อต่างๆก็ไม่มีอะไรจะเขียนเกี่ยวกับเขาในอดีต ดังนั้น มันจึงเป็นโอกาสสำหรับพวกเขาที่จะบำรุงแต่งบางสิ่งจากข่าวนี้ ฉันเดาว่าข่าวนี้คงจะให้ผู้คนมาสนใจ หลินฮวงพูดในหัวของเขา หลังจากที่เปิดข่าวไปมา เขาก็นึกถึงการ์ดภารกิจที่เขายังไม่ได้เปิดใช้งาน เขาวางแผนที่เปิดใช้งานเมื่อกลับถึงบ้าน เนื่องจากเขาไม่มีอะไรทำมากในช่วงเดือนที่ถึงนี้ เขาจึงตัดสินใจหยิบการ์ดภารกิจออกมา มีหญิงสาวผมบลอนด์ในชุดแม่บ้านสีดำคนเดิมบนการ์ด เปิดใช้งานการ์ดภารกิจ หลินฮวงสั่ง หลินฮวงหญิงสาวผมบลอนด์ขยับร่างกายของเธอมาที่หลินฮวง เราได้พบกันอีกแล้ว เธอยิ้มให้กับหลินฮวง ตอนนี้ให้ข้าบอกถึงภารกิจของท่าน นี่คือภารกิจของท่าน พัฒนาวิชาโจมตีพระวิหารให้ถึงระดับหกภายใน สามสิบ วัน รางวัลภารกิจคือการ์ดรักษาคูณหนึ่ง หากท่านทำภารกิจล้มเหลว ท่านจะสูญเสียการ์ดใช้งานที่มีหนึ่งใบ การ์ดการประกาศภารกิจเสร็จสิ้น ท่านสามารถอ่านคำอธิบายเพิ่มเติมได้หลังจากหลังด้านหลังของการ์ด หลังจากที่เธอพูดจบ เธอก็ยิ้มให้หลินฮวงอีกครั้ง โชคดี เลื่อนวิชาโจมตีพยุหะให้เป็นระดับหกภายในหนึ่งเดือน หลินฮวงรู้สึกว่ามันถูกต้มโดยการ์ดภารกิจอีกครั้ง มันจะเป็นไปได้ยังไง เขาเพิ่งเลื่อนจากระดับสามไม่นาน จากระดับสามไปสี่ เขาต้องใช้ชิ้นส่วนการ์ดแปดร้อยชิ้น เขามีเพียงการ์ดสามร้อยกว่าชิ้นในมือ นั่นหมายความว่าเขาต้องใช้ชิ้นส่วนการ์ดสี่ร้อยชิ้นกว่าเพื่อ นั่นไม่ใช่ข่าวร้ายที่สุด เขาต้องใช้ชิ้นส่วนการ์ด หนึ่งพันหกร้อย ชิ้นจากระดับสี่เป็นระดับห้า และ หนึ่งหมื่น ชิ้นจากระดับห้าไประดับหก ทั้งหมดเขาต้องใช้การ์ดชิ้นส่วน หนึ่งแสนสองหมื่น ชิ้นภายในหนึ่งเดือน มันเป็นไปไม่ได้ที่จะสะสมการ์ดขนาดนั้นภายในหนึ่งเดือน ซึ่งมันเนื่องจากการ์ดเริ่มต้นของภารกิจถูกเปิดใช้งาน มันสายเกินไปที่จะบ่น หลินฮวงยืนขึ้นและเดินขึ้นบันไดไป เขาส่งข้อความมาหาหลินชินเพื่อฝึกฝนวิชาโจมตีพยุหะสักระยะ เขาสั่งข้าวมากินสักหนึ่งเดือน จากนั้นเขาก็ปิดประตูและเริ่มฝึกวิชาโจมตีพยุหะ ตอนนี้เขาอยู่ในระดับสามและมันจะใช้เวลาสิบห้านาทีเพื่อฝึกทักษะสำเร็จหนึ่งรอบ และเขาฝึกจนกระทั่งถึงเที่ยงคืน เขาได้รับชิ้นส่วนการ์ดมาทั้งหมดเพียงยี่สิบกว่าใบ เช้าวันต่อมา หลินฮวงตื่นขึ้นหกโมงเช้าเพื่อฝึกและหลินฮวงก็สั่งอาหารเข้ามาให้เขาตอนแปดโมง ตั้งแต่วันนี้ไปพี่จะทำอาหารเช้ากินเอง น้องต้องเอาอาหารมาให้พี่ที่ตอนบ่ายโมงนะ และช่วยสั่งมื้อเย็นมาให้พี่ด้วย หลินฮวงต้องการมุ่งเน้นไปกับการฝึก ไม่มีปัญหา หนูสามารถทำเพื่อพี่ได้ แต่พี่จะไม่หิวอย่างนั้นเหรอ หลินชินกังวล ไม่ต้องกังวลไป พี่ไม่ได้หิวหรอก หลินชิน หลินฮวงบอกเธอ งั้นก็ได้ หลังจากมื้อเช้า หลินฮวงก็กลับไปที่ห้องของเขา ฝึกต่ออีกครั้งจนถึงเวลานอน วันหนึ่งเขาสามารถสะสมชิ้นส่วนการ์ดได้เพียงแปดสิบชิ้นเท่านั้น อีกสองวันต่อมา หลินฮวงก็ทำ กิจวัตรประจำวันเช่นเดิม เขาตื่นมาหกโมงเช้า ด้วยชามข้าวโอ่โถงและผลไม้ ก่อนจนเริ่มฝึก เขาใช้เวลาประมาณสิบนาทีไปกับมื้อเย็น และฝึกฝนจนถึงเที่ยงคืนก่อนที่เขาจะนอน ในแต่ละวันเขาได้ใช้เวลาไปเกือบสิบแปดชั่วโมงกับการฝึก บ่ายวันที่ห้า บ่ายวันที่ห้าท้ายที่สุด เขาก็สะสมชิ้นส่วนการ์ดได้แปดร้อยชิ้นและเลื่อนวิชาโจมตีพยุหะเป็นระดับสี่ ตั้งแต่นั้นมา รอบการหมุนของทักษะยิ่งซับซ้อนขึ้น เวลาที่เขาต้องใช้ในการฝึกแต่ละรอบช้าลงอีกห้าวัน ได้ผ่านเข้าไปและเห็นการฝึกแต่ละรอบที่ใช้เวลาสิบนาทีแทนสามสิบนาที เขาสามารถผสมการ์ดสะสมการ์ดได้มากกว่าหนึ่งร้อยใบต่อวัน เมื่อเวลาได้ผ่านไป และเหลือเวลาน้อยลง จำนวนของชิ้นส่วนการ์ดที่เขาได้รับก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ท้ายที่สุดในวันที่ยี่สิบของหลินฮวงก็เลื่อนวิชาโจมตีพยุหะเป็นขั้นที่ห้า ฉันจะใช้การ์ดรู้แจ้งเพื่อทุ่มความพยายามทั้งหมดไปกับสิบวันสุดท้าย หลินฮวงวางแผนไว้ตั้งแต่เขาหยิบการ์ดรู้แจ้งออกมา สูดลมหายใจลึกๆ และขยี้การ์ด และฝึกฝนต่อ เขาดื่มด่ำไปกับผลของการรู้แจ้ง เวลาที่ใช้รอบแรกยังคงเป็นสามสิบนาทีเช่นเคย แต่ทว่ารอบที่สองกลับลดเหลือยี่สิบนาที ขณะที่รอบที่สามใช้เวลาเพียงสิบนาที และรอบที่สี่มันก็เหลือเพียงสามนาที และรอบที่ห้ามันก็เหลือเพียงหนึ่งนาที เวลาที่เขาต้องใช้ลดลงเรื่อยๆในแต่ละรอบ เมื่อมันมาถึงรอบที่สิบ เขาก็สามารถฝึกหนึ่งรอบได้ภายในหนึ่งวินาที ในเวลาที่น้อยกว่าสี่ชั่วโมง เขาสะสมชิ้นส่วนการ์ดไปถึงหนึ่งหมื่นชิ้น และเลื่อนเป็นระดับหก อย่างไรก็ตาม เขายังไม่หยุด วิชาโจมตีพยุหะขั้นหกซับซ้อนกว่าขั้นห้าหลายเท่า หลินฮวงอาจต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเพื่อฝึกฝนรอบหนึ่ง รอบสอง และสำหรับรอบต่อๆไป เจ็ดชั่วโมงต่อมา เขาสามารถทำหนึ่งรอบได้ภายในหนึ่งวินาที แปดชั่วโมงต่อมา เขาสะสมมันได้กว่าสามหมื่นชิ้น และเลื่อนเป็นระดับเจ็ด จากนั้นหลินฮวงก็ฝึกอยู่นานกว่ายี่สิบชั่วโมง แต่ผลของการ์ดก็ยังไม่หมด รอบทักษะเป็นไปได้โดยอัตโนมัติ หลังจากผ่านไป สามสิบ ชั่วโมง เขาก็สะสมชิ้นส่วนการ์ดได้ เก้าหมื่น ชิ้น และผ่านระดับแปด ท้ายที่สุด ผลของการ์ดก็หมดลง เขาไม่ได้พัก เขารู้สึกพอใจและดื่มน้ำก่อน เมื่อเขาตื่นขึ้น เขาก็เห็นหลินชินที่นั่งอยู่ข้างเตียงเขา เกิดอะไรขึ้น หลินฮวงถามอย่างอยากรู้ พี่คะ หนูกลัว หลินชินบอกเขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น หลินชิงได้มาเคาะประตูห้องเขาเพื่อเรียกเขาไปกินข้าวเย็นเมื่อสองวันก่อน แต่เขาไม่รู้ไม่ตอบเลย วันที่สามเขาก็ไม่ได้ตอบกลับอีก ดังนั้นหลินชินจึงเข้ามาในห้อง และพบว่าเขากำลังหลับลึก เธอคิดว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับร่างของเขา ดังนั้นเธอจึงโทรหาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง โชคดีหมอบอกว่าร่างของพี่นั้นปกติทุกอย่าง แต่พี่เข้าสู่ภาวะจำศีล และบอกว่าพี่จะตื่นขึ้นในไม่ช้า เธอร้องขอให้อธิบาย ไม่ต้องห่วง พี่สบายดี พี่แค่เหนื่อยจากการฝึก ก็เลยพักผ่อนนิดหน่อย หลินฮวงลูบหัวเธอ พักผ่อน พี่หลับไปหนึ่งสัปดาห์เลยนะ หลินชินดูเขา หนึ่งสัปดาห์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมพี่จึงหิว ชินเอ๋อ สั่งข้าวให้พี่กินหน่อยสิ พี่จะไปอาบน้ำก่อน ได้เลย หลินชินเดินไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อสั่งอาหารให้เขา ก็จบลงไปแล้วนะครับกับ Monster Paradise ตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ